ไม่ทราบว่ามาติดต่ออะไรคะ
จำไม่ได้เหรอคะ เปรี้ยวเองค่ะ
อ้าว
เปรี้ยวเองค่ะจำไม่ได้เหรอคะตายแล้ว
อ๋อแล้ว เป็นอะไรมาทำไม
<coughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายอะค่ะก็เลยว่าจะมาทานอาหารที่สปาสักหน่อยเพราะว่าเป็นอาหารสุขภาพอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมค่ะ
พอดีวันนี้เจ็บคอแล้วก็เป็นหวัดนิดหน่อย
แต่วันนี้ทำไมหนูเยอะไปหรือเปล่า
ค่ะเป็นหวัดเยอะใช่ไหมคะ
อะ
คือไม่ค่ะ
เยอะแต่งตัวเยอะไปหรือเปล่าคะ
ไม่นะคะนี่ปกติเลยค่ะคืออากาศเย็นค่ะเพราะว่าฝนตกแล้วก็หนาวค่ะแล้วเปรี้ยวก็ไอเจ็บคอค่ะ
อื ม อืม
อุ๊ยไม่ได้ไม่ได้
อื ม
อุ๊ยแต่ว่าอย่าเพิ่งเข้ามาค่ะอย่าเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวมันติดหวัดนะคะ
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ขออีกนิดนึงใช่ไหมคะเอา
ไม่ใช่ไม่ใช่อีกนิดนึงต้องไปโรงพยาบาลบ้าแล้วค่ะ
อ้าว
พี่ไปดีกว่าไปละ
เอาไปแล้ว
ไม่ยุ่งละไปละ
ไม่ยุ่งแล้วตายแล้วคุณผู้ชมคะวันนี้เปรี้ยวอาจจะแต่งตัวหนักหน่วงไปนิดนึงนะคะด้วยสภาพอากาศที่แหม่เดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวแดดออกนะคะเปรี้ยวก็จะต้อง safety ตัวเองนิดนึงแต่ว่าวันนี้ไม่ได้มีแค่การ safety อย่างเดียวนะคะคุณผู้ชมคะเปรี้ยวมีหนึ่งตำรับยาค่ะที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมเป็นตำรับยาอะไรนั้นอย่าลืมติดตามนะคะ เอาละค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่เปรี้ยวไปตากฝนมานะคะแล้วก็ 2-3 วันมานี้นะคะมีอาการไอค่ะคัดจมูกน้ำมูกไหลนะคะเรียกได้ว่าเป็นหวัดเริ่มต้นนั่นเองนะคะแล้วก็มีไข้อ่อนๆด้วย แหมอากาศแบบนี้นะคะถ้าจะต้องมาทำยากินเองเนี่ยเปรี้ยวจะขอนำเสนอยาตัวนี้เลยค่ะ ฟ้าทลายโจรนะคะถ้าเกิดว่าพูดถึงฟ้าทลายโจรแล้วเนี่ยไม่มีใครที่ไม่รู้จักจริงไหมล่ะคะต้นนี้เนี่ยเป็นสมุนไพรที่ใช้กันมาอย่างยาวนานนะคะจะใช้แก้เรื่องของโรค หวัดเบื้องต้นนะคะมีไข้นะคะไอเจ็บคอแล้วก็มีน้ำมูกนั่นเองซึ่งวันนี้เปรี้ยวจะแนะนำวิธีการใช้ยาแบบง่ายๆแล้วก็สามารถทำเองได้ที่บ้านนะคะวิธีการมีอยู่ด้วยกัน3วิธีการใช้นะคะวิธีการแรกค่ะ ใบสดนะคะถ้าที่บ้านใครมีต้นสดนะคะฟ้าทลายโจรนะคะใช้ฟ้าทลายโจร 5-7 ใบนะคะต้มลงในน้ำเดือดค่ะ15 นาทีแล้วก็กินครั้งละ150 มิลลิลิตรนะคะก่อนอาหารเช้าเที่ยงเย็นนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะเปรี้ยวเนี่ยมีน้ำเดือดแล้วนะอุ่นร้อนนะคะแล้วก็จะมีใบฟ้าทลายโจรนะคะซึ่งเป็นใบสดเด็ดออกมาเลยค่ะง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ 5-7 ใบกี่ใบแล้วเนี่ย 5 6 7อ่ะ ประมาณ7ใบนะคะเสร็จแล้วก็ แช่ลงไปในน้ำร้อนนี่เลยนะคะ ประมาณ 15 นาทีนะคะ มันก็จะได้เป็นลักษณะของคล้ายๆชาชงนะคะ ก็กินแบบนี้แหละค่ะ ประมาณ 150 มิลลิลิตรนะคะ ก่อนอาหารเช้าเที่ยงเย็น หรือวิธีที่2นะคะ ถ้าใครไม่อยากทานแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นสมุนไพรแห้งแบบนี้นะคะ ถ้าเรามีสมุนไพรแห้งแบบนี้นะคะ ก็สามารถแช่กับน้ำร้อนหรือว่า1หยิบมือนะคะ ต้มกับน้ำร้อนนะคะ 150 มิลลิลิตรค่ะ แล้วก็ต้มเดือด 15 นาที แล้วก็ดื่มก่อนอาหารนะคะ เช้าเที่ยงเย็นเหมือนกันนะคะ อีกวิธีหนึ่งนะคะ ถ้าเราไม่ใช้วิธีการต้มนะคะ เอาสมุนไพรแห้งเนี่ยค่ะ ไปบดละเอียดแล้วก็ผสมน้ำผึ้งนะคะ ปั้นเป็นลูกกรนะคะ ลูกกรก็ประมาณสักขนาดครึ่งนิ้วก้อยประมาณนี้นะคะ แต่จะทานเยอะสักหน่อยนะคะ ประมาณ 8-10 เม็ดค่ะ อันนี้ก็จะทานง่ายหน่อยเพราะว่ามันจะมีความหวานขึ้นมานะคะ เนื่องจากว่าฟ้าทะลายโจรเนี่ยมันจะมีสารสำคัญที่ชื่อว่าแอนโดรกราฟาไลด์นะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะมี รสขมพอสมควรนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่เรียกว่าใจเด็ดหรือว่าใจถึงเนี่ยก็ทานแบบน้ำหรือทานแบบต้มก็ได้นะคะ และอีกวิธีหนึ่งวิธีสุดท้ายนะคะ เปรี้ยวคิดว่าเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดเลยค่ะ นั่นก็คือการทานแบบแคปซูลนั่นเองค่ะ ในปัจจุบันนะคะมีการผลิตแคปซูลฟ้าทะลายโจรออกมาหลายๆยี่ห้อเลยทีเดียวนะคะ การทานเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะประมาณไม่เกิน 1 กรัมนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นอภัยภูเบศรผลิตเนี่ยก็จะประมาณ 400 มิลลิกรัมนะคะ ต่อแคปซูล ก็ถ้าจะทานเพื่อลดไข้หรือว่าแก้ไข้แก้ร้อนในกระหายน้ำนะคะ ก็ 2 แคปซูลก่อนอาหารเช้าเที่ยงเย็นค่ะ หรือว่าถ้าใครมีอาการเจ็บคอร่วมด้วยนะคะ มีไข้ร่วมด้วยเนี่ยกรณีนี้เนี่ยอาจจะต้องทานถึง 4 แคปซูลค่ะ ก่อนอาหารเช้าเที่ยงเย็นนะคะ เรียกว่าน้ำที่เราแช่ไว้นะคะ ก็น่าจะได้พอสมควรแล้วนะคะ น้ำจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวอ่อนๆนะคะ หรือว่าถ้าใครใจกล้าอีกวิธีหนึ่งก็คือการ 5-7 ใบนะคะ เคี้ยวสด คือทานใบสดไปเลยอะค่ะ มันก็จะขมนิดนึง อันนี้จะขอชิมให้ดูนะคะ โอ้โห คุณผู้ชมคะ บอกเลยว่าหลังจากทานลงไปแล้วเนี่ย รสชาติมันขมมากๆเลยทีเดียวนะคะ เปรี้ยวก็ขอฝากไว้นะคะสำหรับฟ้าทะลายโจรค่ะ เป็นตำรับยาที่หาได้ง่ายมากๆนะคะ แก้ไอ แก้หวัด คัดจมูกนะคะ น้ำมูกไหลรวมถึงอาการมีไข้ด้วยสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้ค่ะ ที่ศูนย์การเรียนรู้โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะคะ หรืออีก 2 ช่องทางค่ะ ที่จะติดต่อเรานะคะ Facebook ค่ะ สมุนไพรอภัยภูเบศรนะคะ และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ YouTube ค่ะ YouTube อภัยภูเบศร YouTube Channel วันนี้เปรี้ยวต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ต้องไปทานยาแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้วเจ็บคอมากเลยวันนี้ สวัสดีค่ะ โอ้โห ขอแป๊บนึงดิ มันติดลิ้น